โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลวัดโบสถ์นำนักเรียนทัศนศึกษากองบิน 46 ตามโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนประจำปีงบประมาณ 2568 วันที่ 19 สิงหาคม 2568 นายพิสิทธิ์ ศรีจันทร์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลวัดโบสถ์พร้อมด้วยคณะครู ได้นำนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลวัดโบสถ์เข้าร่วมกิจกรรมทัศนศึกษา ณ กองบิน 46 ตามโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สาระการเรียนรู้บุคคล และสถานที่แวดล้อมเด็ก ประจำปีงบประมาณ 2568 การจัดกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง เปิดโลกทัศน์นอกห้องเรียน สร้างแรงบันดาลใจ และเพิ่มพูนความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และสังคม ผ่านการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้จริง โดยมีเจ้าหน้าที่จากกองบิน 46 ทำหน้าที่เป็นวิทยากรให้ความรู้แก่นักเรียน กิจกรรมที่นักเรียนได้เข้าร่วมและสัมผัสประสบการณ์อย่างใกล้ชิดได้แก่ ชมภายในห้องนักบินเครื่องบิน BT-67 นักเรียนได้เข้าไปนั่งในห้องนักบินของเครื่องบินจริง พร้อมฟังคำอธิบายจากเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับหน้าที่ของนักบิน การทำงานของเครื่องบิน และขั้นตอนการบินอย่างเข้าใจง่าย ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ทั้งความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ และได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เครื่องบินและโมเดลต่างๆ นักเรียนได้ชมประวัติความเป็นมาของกองทัพอากาศไทย ผ่านเครื่องบินเก่าหลากหลายรุ่นที่เคยประจำการ รวมถึงโมเดลเครื่องบินที่จัดแสดงอย่างสวยงาม พร้อมคำบรรยายที่ช่วยเสริมสร้างความรู้ ด้านประวัติศาสตร์และพัฒนาการด้านการบิน ชมการแสดงสุนัขทหาร นักเรียนต่างตื่นตาตื่นใจไปกับการแสดงความสามารถของสุนัขทหาร ทั้งการค้นหาวัตถุ การเชื่อฟังคำสั่ง และการปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัย การแสดงครั้งนี้นอกจากจะสร้างความสนุกสนานแล้ว ยังช่วยให้เด็กๆ เห็นถึงความสำคัญของการฝึกวินัย และความร่วมมือระหว่างคนกับสัตว์ เยี่ยมชมสวัสดิการทัพฟ้าคาเฟ่ ในช่วงท้ายของกิจกรรม นักเรียนและคณะครูได้เข้าชมร้านสวัสดิการของกองบิน 46 ที่เด็กๆ ได้เรียนรู้ถึงการจัดการร้านค้าและการบริการ รวมทั้งได้พักผ่อนและเพลิดเพลินกับบรรยากาศในพื้นที่ ทั้งนี้กิจกรรมทัศนศึกษาครั้งนี้ยังมีจุดมุ่งหมายสำคัญในการสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนเกิดความใฝ่ฝันในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการก้าวสู่อาชีพนักบิน ทหารอากาศ หรือวิศวกรการบิน รวมถึงสร้างทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และความก้าวหน้าทางอากาศยาน เพื่อเป็นแรงผลักดันให้นักเรียนมุ่งมั่นตั้งใจเรียนและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง